ใส่ชุดใหม่ไปหามี่เลยเหรอ ฮะ ใส่ชุดไหน ไหนชุดไหนจะใส่ชุดไหน ไหนใส่ชุดไหน ชุดนี้ไหม ไหนออกก่อนอย่าไป แก้ใส่ว้าย ใส่ชุดนี้ใช่ไหมมาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่หนูมายืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ใส่ให้ อ่ะมา อ่ะ หันมา หันทางนี้ โหทำไมดำขี้มี่ล่ะ ทำไมเสียงแม่แหบวะน้องพร้อมเป็นไรวะอุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้โห เอาลุกขึ้นเดี๋ยวพันเอวก่อน ขาเขาต้องใส่อย่างนี้เหรอ เอาหันให้ FC ดูสิ หันให้ FC ดูสิ หนูหล่อไหมครับ หนูแต่งตัวไปหาพี่มี่เนี่ย ไปถึงจะทำยังไง ถ้าพี่มี่มาจะทำไง ฮะ น้องพร้อม ถ้าเจอพี่มี่น้องพร้อมจะทำยังไง
มี่
มาเลยไหม มาพี่มี่เลยไหมกดวางทำไม ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปหาพี่มี่แล้วเร็วไปกินข้าว